สวัสดีอีกมื้อด้วยครับผมนี่ก็มาอยู่พะเยา ก็ครบ1อาทิตย์แล้วครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าพี่น้องฝนตกลิ้นปรอยๆครับ นี่เขาก็มาเขตของเขต อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อครับผมก็สิอยู่นี่อีก บ่รู้ว่าสิอยู่อีกจักมื้อครับพี่น้องเพราะว่ารถก็กำลังรื้อครับกำลังรื้อกำลังซ่อม ก็ทักทายทั้งพี่น้องทั้งฝั่งลาวด้วยครับสำบายดีครับผมพี่น้องทั้งฝั่งลาวเนาะ แล้วก็ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ FC ทางต่างประเทศทุกท่านครับผม ก็ มาขึ้นเขานำกันครับมื้อนี้ขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้เขาบ่สูงมาได้ครับเขาแบบราบๆครับผม เป็นที่ราบๆแต่บ่สูงเพราะปานใด ถ้าเขาลูกใดที่เป็นหินๆนะครับมันสิสูงครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกเมื่อวานนี้บ่ได้ออกเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยครับก็เลยหยุด พักผ่อนมื้อนึงครับมื้อนี้ก็มาใหม่ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆนะครับลุ้นนำกันยาวๆครับผมมื้อนี้ เห็ดละโงกจักสิมีบ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเห็ดดินก็ สิมีพอได้เก็บได้เล็มอยู่ดอกครับเพราะว่าฝนตกก็โพดถ้าว่าแดดออกจักมื้อสองมื้อเห็ดก็น่าสิออกดีครับ มื้อนี้ก็มากัน2ทีมนะครับก็ ช่องของน้องครับอีสานพาลุย พูน บ่าวรถเอิ้นแล้วเร็ว แล่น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  สงสัยพอเห็ดละโงกหมู่ใหญ่ว่าคือเขาเอิ้นเมียเขาล่ะ
สวัสดีค่ะ
มาลุยกันเลยครับมื้อนี้
หาเห็ดคือเก่าเลยค่ะ
เอา ประเดิม
เห็ดดิน
ด้วยเห็ดดินเห็ดข้าวแป้งครับ
ถือฝน
ถ้าบ่เก็บเห็ดพวกนี้ก็คือสิบ่ได้เห็ดครับเห็ดละโงกก็สิเริ่มเบาบางแล้วเพราะว่าแดดบ่ออกเนาะ ฝนตกดีซะเหลือเกินพี่น้องเลย
ก็มาลุ้นนำกันนะพี่น้อง เพราะว่าเรากำลังเข้าป่าค่ะบางเทื่อก็อาจสิพ้อเห็ดละโงก ตัวนี้เฒ่า
ตัวนี้เฒ่าก็บ่เอาเด้อครับ เห็ดเฒ่าคนก็บ่เอาเนาะถ้าคนเฒ่าคนก็ยังบ่เอาเนาะ ลุ้นกันยาวๆครับมื้อนี้เดี๋ยวฮะ
บ่ได้เอาอันนี้ห้องกับตา
ใบตองห้องตะกายแล้วครับไป ตอนนี้เห็ดผึ้งพี่น้อง โอ้ ผึ้งเฒ่าแล้วนี่ ผึ้งแซ่บตัวเนี่ย
โอ้ยพี่น้องดู
งามเนาะ เพิ่งเขา เห็ดมันปูเด้อครับนี่ ทางอีสานบ่ค่อยเห็นเนาะเห็ดตัวนี้เนาะ ปูคนละปู ตัวนี้ปูเป็นใหญ่ๆหนาๆเนาะ
เพิ่นว่าแซ่บจะได้
เนี่ยน่าจะแซ่บอยู่นำเบิ่งลักษณะของเห็ดแล้ว ดอกเขาหนาๆเนื้อแน่นครับ
หอมนำน่ะหอมคือเห็ดขอน
เห็ดละโงกสวัสดีเห็ดละโงกว่าจะสิพอๆกัน สบายดีบ่เนาะเห็ดละโงก ว่าจะสิพอๆกันก็เล่าตัวละเห็ดละโงกก็ได้ เห็ดผึ้งสาด ผึ้งสาด
กำลังจูม
ใส่จานขายด้วยครับรวมๆจานละ20 บาทพี่น้องเห็ดร่วมครับผม อีสานพาลุยเรากับช่องหมานครับเราได้แต่เห็ดละโงก โอ้โชว์เห็ดละโงกแล้ว
ดอกเดียวลุง
ฮะ
ดอกเดียวนะ
<laughs> เห็ดนี่ก็เน่าแห้งเลยลังเลนะ เห็ดลังเลแค่กระเปียงนี่น้ำกันบ่ เนาะ
แป้งเน่าจ่อยดอกบางใหญ่
โอ้เขาจองเห็ดไว้พะนะ ได้บ่
เห็ดกอแดงพี่น้อง
ถ้าเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา ฝนตกตกจัดเลยครับฝนนี่ตกบ่ว่าตกหนักเลยตกแบบ
เบิด
บ่หยุด
เดี๋ยวก็ลิ่นเดี๋ยวก็
ตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืนนี่
นี่ตัวมื้อนี้เขาเศร้าเนาะนี่เน่า
ส่งๆสิลิ่นแน่สิตกแน่ครับมื้อนี้ จุ่ม เห็ดผึ้ง งามเลยครับนี่ เห็ดผึ้งเข้าครับ กำลังขึ้น นี่ขนาดกำลังขึ้นยังดอกใหญ่ซ้ำนี่พี่น้อง เบิ่ง ไข่ลงเหลืองหรือขาว
ขาว
อาจจะขาวเนาะไข่ใหญ่ปานนี้ โอ้ยุงก็หลายหลาย
เบิ่งหน้าจอนี่เด้อมันมั่วเบิ่งมันอ่อนแฮงเลย
กำลัง ถอดออก กำลังงามเลยครับ เห็ดหยังเน่าบ่ บ่ละดอกละดอกเด้อพี่น้อง โอ้ เห็ดนาเลเด้อครับ ถ้าแดดจักสองแดดสามแดดนี่เห็ดน่าจะออกดีอยู่ครับ
เห็ดดินเนาะ
เห็ดดิน นี่บ่
ก็น้องขึ้นมาหุ่น
เจอแดดเลยพี่น้อง
ไปนี่
จากไปย่างนะ
ลงไปนี่ขึ้นไปถึง
ช่วงนี้พอดีเนาะเห็ดแดงเนาะ เห็ดกอแดง เห็ดเผิงแน่นอน
ค่ะ
นี่ไง
เฒ่าแล้ว
เสียชีวิตแล้วบ่ เอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าชราแล้ว ตัวนี้ก็เปลี่ยนรังเขียวด้วยครับ ดอกแข็งดีเนาะ
ปานเห็ดไข่เนาะ
ดอกแข็งดอกหนาดีครับเห็ดตัวรังเขียวนี่ผมสังเกตเบิ่งแล้ว สิแตกต่างกับไอ้ตัวรังขาวๆอยู่ ละโงกขาว ดอกบ่ใหญ่ครับดอกน้อยๆครับ โงกน้อย โงกขาว โงกขาว กำลังขึ้น
เห็ดก็แปลกมากค่ะ แต่
ป้าที่เขาที่แรกไหม ดอกใหญ่เนาะ นั่นที่เขาเปลี่ยนว่าคือดอกใหญ่เด้อ เปลี่ยนดอกงามเนาะ เพิ่งเข้าด้วยครับ เพิ่งนิดเพิ่งพี่น้อง ขายาวๆเลยครับ เห็ดเผิ้ง <coughs> เห็ดแดงดอกจะสีคอกเนาะ แข็งดี
เห็ดโกด
เห็ดละโงกแป้ง
เห็ดข้าวแป้ง
ดู ดอกนี้
เอาที่หมู่เนาะ
เอาไปต้ม นี่
ไปใส่ถ้วยขายพี่น้อง
ถ้วยละ 20 20
ถ้วยละ 20 ขายข้างทางขายดี เลือกเอาแต่ดอกได้มันได้ เป็นหมู่เลยเนาะ
ดอกใดมันเอาบ่ได้ เฮาก็บ่เอา ดอกนี้น่าจะได้ ได้บ่ ได้บ่ เท่า หมดเหลือง
เอา
ฝน
เห็ดข้าวแป้งแกงเป็นเห็ดรวมเด้อพี่น้องแซ่บ โอ้ยละโงก วับดอกเดียวส่ำนี้บ่
มานะขวนนะ
มันอยู่ใต้ใบตองเขาเนี่ยบ่เห็น ยังตายซื่อ
โอ้ยชอบแถวน้ำหินเนาะ
ผึ้งเขา
ไข่ละโงกเหลือง
นี่เห็ดข้าวแป้งของ
มาเด้อข้าวแป้งแล้วเฮามื้อนี้เนาะ มื้อนี้ขออนุญาต FC นะครับ เก็บแต่เห็ดข้าวแป้ง
ก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆค่ะพี่น้อง หาเห็นเห็ด มันบ่มีแต่เห็ดข้าวแป้งหรอกค่ะ เห็ด
ข้าวแป้งดอก
ละโงก เห็ดหยังก็มี แต่มันห่างเห็ดละโงก
พี่ดอกหนึ่งใส่ละ นี่ นี่ อันนี้ครับ กาแฟแกงแซ่บแล้ว แกงแซ่บราคาถูก
แข็งดีค่ะ
เห็ดบ่ถืกฝนก็จะงามอยู่ ถืกฝนก็จะเป็นแนวใหม่ ผึ้งนะครับ
น้อง
กาบยาง
เขาเอาบ่ เห็ดกาบยาง
นี่นะ เพิ่นเห็ดกาบยาง กาบยางหยังนี่แหละ นี่นะ ใช่เบิ่ง เพิ่นเห็ดกาบยาง กาบยางอิหยังหรือ ดอกใหญ่ครับ ผึ้งนกยูงด้วยครับ
เห็ดแดง
ดอกงามๆ ใหญ่เลย
ผึ้งเขาพี่น้อง
งามเนาะ
ผึ้งบ้านเขาจะยังดอกใหญ่
เขาเนาะ ดอกใหญ่เนาะ
เขา ผึ้งนี่แซ่บพี่น้อง
ผึ้งน้อยเอาไว้เนาะ
จุดนี้ เกิดน้ำคลอง
เลือกงานไปเลย เห็ดเผิ้งนกยูงสองดอก เผิ้งนกยูง สองดอกเธอเลย
ทางย่าง เห็ดนาเลพี่น้องเลย
พี่น้องเห็ดนาเลยกำลังออกเต็มเลย
กำลังจุ่มหน่อยๆแน่ๆเต็มเลยนี่เบิ่งเบิ่ง ป๊าด
นี่ตอนเห็ดเนาะ ข้างน้อยมือสองมือยะเลยเนาะ
กำลังงามๆ โอ้ยมีแต่จุ่มหน่อยๆเต็มเลย
ลอยครับไป อู้สามดอก งามเลย นี่คือยางไปในหลุมมันจะต้องขึ้นไปโหลด เพิ่งเขาดอกงามเลยพี่น้อง ตัวนี้บ่แมนนะครับ หลายแห่ง
อยู่บ่
เดี๋ยวสิย้ายดอยกันเด้อพี่น้องบัดเทื่อนี้
บ่แม่น
นี่เห็ดเผิ้ง
โอ้สิเต็มแล้วจ้ะนี่
โอ้โหเห็ดละโงก อีสานพัดเลยได้เห็ดละโงก
จะเฮ็ด
เอ้ย
เห็ดละโงก
มันเป็นเฮ็ดดิน
จะได้เก็บเห็ดเบื่อมาเต็มตะกร้าเลยบัดทีนี้
แม่ไปกินมันบ่แม่น
เนาะบ่แม่นที่ว่า
โอ้ยบ่แม่น
นี่เห็ดเผิ้งเขาไหมพี่น้องดอกงามดอกใหญ่ครับเบิ่งเนาะนี่แม่นละ เก็บในหลุม
อะจุ่มๆ
แม่ จี้เพิ่นโอ้ยสงหัวไม่ขีด
เนี่ย
หลายเลย
เต็มอยู่
นี่ทางนี้เฮาท่านได้เคยหา
เป็นหมู่เป็นหมู่
จบคลิปบ่
บ่ ย้ายดอยย้ายดอย
ไปเฮือนนะ
ไปเบิ่งอ่างจักหน่อย
เบิ่งอ่างเบิ่งอ่างจะไปเฮือนปลาเฮาปะ นี่เลยพี่น้อง มาถึงป่าใหม่แล้วเด้อครับ ขี่รถมาตะกี้ก็เปียกฝนครับฝนตกหน่อยๆ เห็ดไข่เด้อครับ กำลังจูงงามเลยครับ ดอกหนึ่งงามเลย โพ่นนั่นนะอันนี้
อีด
อันนี้กัน ไข่สารพัดเห็ดเลย งูเหลืองพี่น้องสองดอกงามๆเลยครับ หน่วยเนาะ อายุ10จากเช้าเนี่ย พวกไหนห้อยเขาเอา
คนหน่อยข้างล่าง
ฝนใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ ฝนครับฝน มาดอยนี่ยามใดฝนตกยามนั้นเลยครับ ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง แปลงก็ดอกงามเลยอยู่
งามเลย งามแข็งๆ เป็นตาหน่อย
ก็เปลี่ยนดอก ใส่ใบใหม่ สะพอถ้าเขาเคลียร์เนาะโอ้ยหลายตัวนี้ สะพอแถวนี้เขาเคลียร์เนาะ
เคลียร์คัก
เออเขาเคลียร์หาเห็ดเขาเปง ว่าแต่คนเหนือเขาหาเห็ดบ่เคลียร์
<laughs>
เคลียร์ให้กันเลย
เคลียร์จนมุน เป็นกระตาคือเก่าแหละพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งพี่น้องเอ้ยมัน จุ่มน้อยๆแน่ๆเต็มอยู่เฮ็ดดินก็ตั้งสุดเบิ่ง จุ่มน้อยๆ
เก็บเห็ดไข่ดอกนี้ก็สิ
ปิดท้ายแล้วพี่น้อง
ปิดท้ายแล้วเด้อครับผม
เห็ดไข่โอ้
เดี๋ยวสิกลับ บ่อนพักก่อนครับ
หลังเขียว
มื้อนี้ก็หมานอยู่ดอกพี่น้องพี่เต็มตะกร้าอยู่ครับ
เป็นตาอย่างไงตาใหญ่
เออมื้อเช้ามานี่แดด รอบบ่ายฝนเด้อครับ ฝน ได้ยังห่อมานะตอนมานะ ฮะ ได้ห่อยัง
ดี
<laughs>
แต่คนอยู่ไส
ฝนมืดมาแล้ว
ฮะเอาอยู่ไส
พูดแล้วยางไปรถแล้ว
เห็นพ่อเห็นไข่หมู่หนึง
เข้าบ้านก็ได้พี่น้องฝนกะสิตกครับ
ตกแล้ว
เออโอ้ย
ตกแล้วพี่น้องเก็บเห็ด
สาวดีเขาเก็บเห็ดไข่นำทางครับฝนมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
พี่น้องสิลาพี่น้องกันละค่ะฝนมาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะไปที่หมาจ้ะ
ครับ